ตอนนี้ผมอยู่บนเกาะที่เต็มไปด้วยงูครับผม ผมไปเยือนสถานที่ที่อันตรายที่สุด อย่างปีนภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ผมจะตายแล้ว ปล่อยผมลง ปล่อยผมลง ขับรถบนถนนที่ฆ่าคนไปแล้วหลายพันคน เราอยู่ห่างจากขอบผาแห่งความตายไปแค่เจ็ดนิ้ว ว่ายน้ำแบบไร้กรงกับฉลามจอมโฉด แล้วก็อีกมากมาย ทุกอย่างเริ่มต้นที่กรงนี้ณใจกลางซาฟารีแอฟริกาที่ที่เต็มไปด้วยสิงโตเสือชีต้าฮิปโป และสายพันธุ์อื่นอีกมากมายที่ฆ่าเราได้
แล้วเรามาทำไมกันนะ
เพราะเรากำลังจะไปห้าสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก
โอ้ฉันเห็นตัวหนึ่งแล้ว
ให้ตายเถอะทำไมถึงทำแบบเนี้ย
และเพื่อให้แน่ใจว่าสิงโตจะมาหาเราผมเลยเอาเนื้อมาด้วย
<laughs>
และโยน
เอา
และโยนเนื้อไว้รอบๆกรง
ไปตายเรากำลังหาเรื่องตายเหรอ
แต่สิ่งที่ทำให้ที่นี่อันตรายนั้น คือตอนที่พระอาทิตย์ลับตาแล้วเรามองไม่เห็นทาง แต่พวกสัตว์ยังเห็น
จิมมี่ มีสิงโตสองตัว
เสียงนั้นเป็นเสียงแรดเหรอ
ไม่ว่าพวกโคตรใหญ่เลยใครๆก็ออกมาตอนดึก โอ้โหสิงโตล้อมรอบเราเต็มไปหมดพวกมันอยู่ห่างเราไปแค่ยี่สิบฟุต
ให้ตายเถอะ
มันกำลังจ้องพวกเราใหญ่เลย โอ้มันเดินมาแล้ว ฉันกลัวจังเลยโอ้ไม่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 
มันเดินมาหาเราแล้ว
สิงโตพวกนี้เดินรอบกรงไม่เลิก
เราอาจจะตายในคลิปนี้ก็ได้
งั้นมาดูกันว่าตายไหม เพราะสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเยี่ยมเยียนในคลิปนี้ จะยกระดับความอันตรายแต่ละแห่งมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไปจบที่เกาะที่เต็มไปด้วยงูพิษ ต่อไปเราจะไปปีนผาน้ำตกน้ำแข็ง อันตรายและหนาวเย็นเยือกกัน เอาล่ะทุกคน มันจะเริ่มมันขึ้นตอนนี้นั่นแหละ
เฮลิคอปเตอร์กำลังลอยอยู่ข้างภูเขาณขณะนี้เราต้องทำยังไงต่อ
เราเจอกันครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ข้างภูเขาแล้ว และตอนนี้ไม่มีทางหันหลังกลับ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เราจะต้องปีนหน้าผามหึมานี้ ด้วยการใช้รองเท้าบูทใบมีด และที่เจาะน้ำแข็ง มันน่าจะเป็นเรื่องน่ากลัวสุดที่เคยทำมาเลย อวยพรด้วย
จิมมี่นายกะจะให้เราปีนขึ้นไปสุดโน่นเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีทางเลย
พูดตามตรงผมไม่แน่ใจเลยว่าจะทำไหวไหม แต่สิ่งที่จะเกิดต่อไป โนแลนไม่ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย
เอ้ยเฮ้ยเอาไม่เอาละนี่นี่นี่พอ ถอนตัวถอนตัว
ถอนไม่ได้
รอดู
ไม่อยากเชื่อว่าโนแลนป๊อตไปซะแล้วอ่ะบ้าที่สุดเลย
โนแลนทิ้งเราไปจริงๆตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้วครับ
เกือบจะถึงครึ่งทางแล้ว
ฮูจิมมี่อย่ามองลงไปตายเถอะ
ยิ่งไต่ไปเท่าไหร่ก็ยิ่งชันขึ้นโอ้เท้าฉันเริ่มจะเหยียบไม่อยู่แล้ว โอ้โอ้โอ้นายเกือบจะร่วงเหรอ
เออ
ตายตาย เออเออ
เห็นด้านบนแล้วจิมมี่
อันนี้เป็นเรื่องน่ากลัวสุดที่เคยทำมา เออ ฉันจะทำให้ได้ฉันจะขึ้นถึงข้างบน ถ่ายให้ดูหน่อยว่าชันแค่ไหน โอ้ถลำลึกมากแล้วล้มเลิกไม่ได้ เหลืออีกแค่